ค่อแม่พี่น้องพูดได้มีอะไรไปเลิกเพราะว่าหาฟ้าสีเมือโคกใกล้แน่นี่แต่ก็ได้แล้วแหละคนสวายนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุกครทุกคนเนี่มวันนี้พบกับคอยส่งบุญมาสาวผู้ไทยเมื่อน,นี้กะเฮาสิไปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิไปปลูกในต้นเพราะว่าฝนตกระดินมันสมเป็นเลยแล้วมืัอนี้แหละซีมี่อันน้องๆไปปลูกซอยเพราะว่าแม่จ้างเขาไปซอยเน่ยเพราะว่าปลูกคนเดียวมันวุ่หว มีสอจ่ดแล้วก็จักเพลในนรดสิไปเบื้องเดียวมีเพลอน่เมื่อวานนี้เราไปปูมันต้นเน่ไปแต่งกินเน่แล้วก็ไปเอาหลานเน่ทุกคนน่าคือน้าเมาหนีจะไปพลกันยูนิเตอร์รถทุกคนเนาะตอนนี un> un> ้ก <si ็มาจอดรถอยู่แคมทางพ่อแม่พี่น้องเอลยแล้วก็กำลังทาเดียวมากเพราะมันครบเพราะว่าไปกันเจ็ดแปดคนนะนะพ่อแม่พี่น้องกำลังทาเดียวอยู่นเอากล้องนะยิ้มอยู่ อย่างพวกผู้บวิห้รตอนนี้คนมาครบกับสมราถกำลังเดินทางเอาไปพนมพิณเอาเลยเกินเต็มรถทั้งเครกทั้งเครนนี่ กแต่มาหอดหน้ากับเป็ดไก่กแลนรัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขามาหน้าสวยเนี่ยมันเลยหิวเขาเนาะแกนรัดโลกอันนี้คือสิเป็นเทลงคน่ะพ้องพี่น้องเอยเ้ยได้หลายปีละจนมันเริ่มมันนั้นแล้วมันเริ่มดีแล้วพพี่น้องเอ้ย ทุกคนตอนนี้เขาก็อยู่กลางหน้าแล้วนเนาะเมาคุจิรอคุจิโร,ร่ทาอันซามันทอดประมาณแปดก้ามมงแล้วเขาสิไปแต่งกลิ่นเพราะว่าประมาณสิบเอ็ดโมงเขาก็ออกมาแล้วเนาะแต่มีฮูบัสิโกกินเพลินน่าจะเป็นใกล้ผมไม่พี่น้องเอ้ยวันนี้นะแล้วเขาคุจิรอตื่มนำ้ำบิางมันสิได้หลายบางคนไม่ได้หลายกินตอนเทงเลยถ้ามันไม่ได้หลายก็ตอนแรกคุตื่มคุตื่มไปกินเมื่อแรกเดี๋ยวเขามาเบิกน้ำเดี๋ยวมันจะได้คุจิโร่วันนี้คุอ่าซามันไปแต่งกลิ่นทุกคนอยู่กับหลานนี่ คุณชิลล์น้ำหลานกนกกลางหน้าแคมเพงแล้วพ่อพี่น้องตัวนี้ไม่เยอะเบื่อเราคุยนี่พ่อพี่น้องแต่ขาคุบเมื่อวันนะมันเป็นแบบเยอะกว่าน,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 นี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะทุกคนมันเป็นบางตัวน้อยบางตัวเยอะกันเนาะแต่ว่าสมนี้ก็เยอะแล้วแหละหรือเธอก่อนที่ยา,าไปคุนกับปูลแล้วเราลองคุนละตัวได้น้อยนะเยอเติบละสำคัญกับตัวเมื่อกี้เลยพ่อพี่น้อง

ตอนนี้กากำลังพาก,กันปลูกเป็นต้นอยูองง่พนบงพี่น้องเลยแดดก็เริ่มแห้งเนี่ยละ่ะอันนี้กาล่ำเป็นต้นหาไมา้ไปหาไอ้น้ำพ่อยพี่น้องเอ้ยเก็บข่มเดี๋ยวพวาเอาปลูกไปสามทีเธอลราตายเมื่อหลังจากที่เอาขุดจิรอแล้วแล้วกามาอันนั้นพ่อพี่น้องเอ้ยมาเอาเงิอผักกระเดาเงิอผักกระเดาไปเผาเกินกับปนจิรอพ่อพี่น้องเอ้ยห้ากันดีแห้ง ตอนแรกเนาะสิเอาเบอร์มะเกาะนั่นแต่ว่าเบอร์มะเกาะมันอันนั้นแล้วพ่อพี่น้องแก่มาแล้วนี่นเผากินกับอันคนจีโร่สวา,ายถ้าเบิ่งวา,ายกันั้งได้บม่ได้ดอกบอกก่อนลเลยพอาะสีอ่อกพอไปตัดเนาะเฮาไปาขาดได้แล้วพ่อพี่น้องยอมพักดาวเฮาอ่อนๆเลยพอสิเอานั่นก็บม่ได้ซ้ำฮอหอนแห้งเอ,าอ้าวหรือ่มีลมเลย อยู่ทางหน้าพี่กับพ่อพี่น้องมาทุกคนตัวนี้เฮากะโคไก่แล้วก็ฟักไก่แล้วเนาะมีแต่ว่าเมาไม้แล้วก็ไม่เห็ดเพราะว่าเมฆว่าว่าอันเฮาเนี่ยลูกคนแล้วก็ซอยแล e ้วก็พักไว้เนาะแล้วก so ็มาเนาะมาอ่ะลงมาพัก so อ so ้อพักผ้าเพิ่นเพิ่นทีเห็ดเองเพิ่นทีเห็ดเองเพิ่นก็แรกว่าเพิ่นว่าเพิ่นเฮาเห็ดนะเนาะแล้วก็เฮาแบบคุชิโร่ค่ะญี่ปุ่นจิโร่แล้วเพิ่นเราเพิ่นเอง เพิ่มเพิ่มไมคะเวท่าเพิ่มเนะแล้วตอนนี้ก็พราะก็เพาะฮาวายเมื่อแต่ไม่รู้ว่าสิได้หรือบ่เนอะแล้ว่ะก็หอมหอมทีกนนะุดหอมแห่งแก็งๆสุดแซ่บเลย เทาโคไก่เนาะเราวไม่มีผู้จับก้องเพิ่มแล้วก็มันดูซ่าแน่เด็ดมนันหอม ไมสองสามมื้อก็ไปหายห้้แค่นาทำไมนย้นงเอาตัวเขาเอาอันตอนนั้นมัเด็กตอนน่มืออันเดงนก่อนดเออก่อนนะอหาห่อไปเล้ยพักเลยนะเยเทากเลย ตอนนี้กะกำลังคนไก่เพื่อมันเทาเดีกก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยหลังจากที่แกงไก่แล้วเอากับมาปิ้งวายเฮามาเผาว,วายเฮาพองพี่น้องเลยมาเผาว,วายปนชติโรค่ะนะวายก็ประมาณสี่ห้าดกแล้วพ่อมพี่น้องเลยตัดผ้ามาตอนกินเลยเด้อพ่อมพี่น้องเลยมากินข้าวน้ำเดียวเด้อพ่อมพี่น้อง กินน้ากันหลายคนแซ่บแซบพอพี่น้องเอ้ยกินข้าวสามัคคีหลายคนเทงละเพื่อก็เริ่มหิวข้าวแล้วพอดพ่น้องเอ้ยอาการกะฮ้อนๆอยู่เทงนี่ก็มุ้งสังกะสีก็มันฮ้อนพอพี่น้องเอ้ยฮอนน้ำสังกะสีนี่ยไอแดดแน่กับอันปิดฝาไว้เลยไม่ได้อาฝามนนอกนั่เซาะฝาเลยมันมีบอลลมเฮามันก็เลยเอาสำหรับคอมเมนต์พี่ๆี่เอ็ซีที่เข้ามาเมนต์กะ ทุกๆก,กำลังใจก็ขอบใจพีพีเอฟซีทุกๆคนเดอ้อแล้วก็ขอโทษขออาภัยในการตอบคอมเมนต์ซานเนอพ่อพี่น้องเอ้ยกนนยะสีน้ำตอบเพื่อใดทุกคนเนอตอบเพื่อไม่ได้ตอบขอโทษขออาภัยน้ำเดอ้อเพราะว่าคอมเมนต์มันกระลายแห้งพ่อพนนี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบใจกำลังใจทางพีพีฟังไทยฟังลาวแล้วก็ฟังต่างประเทศน้ำเด้อพ่อพี่พน,น้องเด้อที่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปอยู่คู่มือนีิกระยอนพีพีเอฟซีทุกๆคนนั่นแะเดอ้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพลงสามีเดอ้อร์พรมีพี่น้องเด้อร์พวกเรามากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุญมาให้คลิปต่อไปใน่เดอ้อร์พรมีพี่น้องเดอ้อคลิปนี้ก็ลาเพลงสามีพอเดียวคลิปใหม่เดอ้อบ๊ายบาย